ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูเพชรบรรณากันครับผมไม้สียังยังไม่แข็งแรงนะ เป็นไม้ที่เสียบใหม่ยังไม่ ยังไม่โอเคยังใช้ไม่ได้ครับผมก็ยังใช้ไม่ได้ก็ ยังไม่ค่อยเอามาให้ดูกันครับผมเพราะว่าไม้ ช่วงนี้ผมไม่ได้เสียบไม้เพราะอากาศเย็นหนาว ก็มาดูเพชรบรรณาก็แล้วกัน นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนดิน ไม่ต้องไม่ต้องขายลูกพ่อขายเอง ไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำงานลูกลงมา ลงลงบาวลงลงลง ก็ บาวเอ้ย ไม้ฟอร์มโอเคนะเอาไปเปลี่ยนดินใหม่นะอันนี้อันนี้เปลี่ยนดินใหม่อันนี้ตัวอย่างคือการเปลี่ยนดินใหม่การเปลี่ยนดินแต่ว่าไม่ให้น้ำแห้ง ไม้ก็จะเจริญได้ไวนะโตได้ไวนั่นแหละ อยู่ที่คู่ราคาเขาอยู่ที่คู่ละสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมอันนี้อันนี้คู่ที่อีกคู่นึงนะอีกสองคู่ อันนี้เป็นคู่ที่สองก็แล้วกันเรียกว่าเป็นคู่ที่สองแล้วกันนะ ก็อยู่ที่คู่ละสี่ร้อยแปดสิบอันนี้ไม้เปลี่ยนดินนะเปลี่ยนดินแล้วก็ไม้เวลาเราเปลี่ยนดินไหมยกดินขึ้นไม้ก็จะเจริญได้ไวงามได้ไว อันนี้ยังยังยังไม่ได้เปลี่ยนดินอันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนดินก็มีมีหญ้าเห็นไหมหญ้าเกิดนะประมาณนี้แหละเราเราไปเปลี่ยนดินเราอีกครั้งนึงปลูกมันถึงจะได้โตได้ไว ก็มาเท่านี้นะครับผมมาแนะนำเชิญชวนเพชรบรรณาสองคู่นะครับผมเผื่อชอบราคาเขาอยู่ที่คู่ละสี่ร้อยแปดสิบบาทครับผมก็ส่วนไม้สียังเลยครับผมอันนี้ไม้เพิ่งเสียบใหม่เองนะไม้เพิ่งเพิ่งเสียบใหม่ ก็ทำให้ ยังไม่แข็งแรงเอาไปมันจะเลี้ยงยากนะยังไม่ยังไม่ยังไม่ว่ากันนะโอเคโอเค บอกไปว่าว่ากระซับสนเดือดของไหมครับโอ้ยเนาะโอเคนะโอเคเด้อก็ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้าด้วยคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณน้องๆด้วย ก็ขอบคุณทุกที่ทุกจังหวัดนะทางภาคใต้ด้วยภาคกลางด้วย ภาคกลางด้วย ทางภาคตะวันออกด้วยทางภาคเหนือนำด้วยครับผมทางภาคเหนือด้วยทางอีสานด้วยอีสานนำด้วยครับผมบอกไปว่ามาซับสนตัวเองมากเลยโอเคจบแล้วขอบคุณขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณสวัสดีครับ